ราศีในช่วงนี้มีเกณฑ์กินดีอยู่ดีได้แก่ ติงไทฟู สวัสดีค่ะ
ไหนบอกว่าลงมาไง
ก็ลงมาไงแต่ว่าบ้านมันสูงก็เลยลงมาช้านิดนึง
สูงมากไหม
กูว่าแล้วทำไมไม่เลื่อนรถไปรับกู ไปแล้วมาหิวข้าวแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปกินอาหารจีนที่แบบว่าเด็ดมากย่านพระรามสามจริงๆทุกคนอ่ะชอบถามว่าไปกินแถวพระรามสามมีอะไรอร่อยเราก็แบบ ร้านอะไรอร่อยคือเราก็อร่อยหมดเลยทุกร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่
ก็คือเยอะแหละกินอร่อยแหละ
ก็ใช่คือแบบของมันดีแถวนี้ของมันดีก็เลยแบบ
หมายถึงอาหาร
หนูเอ้ยอะไรวันนี้ชงให้เล่นตลอดเลยอ่ะไม่เล่นก็เสียดายของไม่ได้ป้าโอเค ร้านนี้มันค่อนข้างแบบ popular ย่านพระรามสามอะค่ะ มันก็จะแบบ
ทำไมต้องทำเสียงแบบเป็นของจริงด้วยอ่ะ
เป็นคงจีนเอาก็หนูเป็นลูกครึ่งจีนนะคะ
เออ
เป็น half half ค่ะ นี
หมายถึง
่
จีนเตี้ย
เตียจีนอะไรวะเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หิวมากแล้ว ข้าวเที่ยงนี่คืออดมาเลย รอกินที่ร้านอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ร้านอยู่ตรงถนนจันทร์ค่ะ 18/4 ก็คือถ้าเกิดมาจาก เซ็นทรัลพระราม3นะคะเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าร้านได้เลย ข้างๆร้านนะคะ เขาจะมีที่จอดรถให้สำหรับลูกค้าที่มากินร้านอาหารนะคะ จอดฟรี1ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดที่จอดรถเต็มนะคะ เลยไปอีกนิดนึงอะค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีที่จอดรถ แต่ว่าอันนี้ต้องเสียตังค์เอง ชั่วโมงละ20 บาทเหมือนกัน ร้อนร้อนร้อนจริง ฮัลโหลอากาศหนาวหน้าหนาวจริงปะเนี่ย โอ๊ย มาถึงแล้วนะคะ นี่เราก็อยู่ร้านติ๋วไทฝูแล้วเรียบร้อยทาดา
ร้านชื่ออะไรนะ
เราก็อยู่ร้านติ่งไทฝูกันแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะปกติเนี่ยเขาก็จะมีคนนะคะ ยืนนวดเส้นทำเส้นสดจานต่อจานเลย แต่ว่าตอนนี้อาจจะพักอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่งเขาก็มาทำค่ะ แล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ แล้วราศีที่ออกคือ ไม่ใช่คนละรายการไป เข้าไปกินกันเถอะค่ะ
ก็คือเพลงกับชุดที่ใส่มานี่ก็คือเข้ากันดีเลยนะ น่าจะมั่วแหละ <laughs> จังหวะนี้น่าจะมั่วแหละ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านติ่งไทฝูแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะมี3สาขาค่ะ คือพุทธมณฑลสาย2แล้วก็ พัฒนาการแล้วก็ถนนจันทร์ก็คือร้านตรงนี้นี่เอง ตอนนี้หิวมากไปสั่งอาหารก่อน เอาเสี่ยวหลงเปาไส้หมูค่ะ
ครับ
หมั่นโถทอดค่ะ
มันถั่วทอดนะครับ
ค่ะ แล้วก็เอา ลูกชิ้นกุ้งผัดผักกาดแก้วค่ะเอาเต้าหู้เสี่ยวฉวนค่ะเสฉวน
โอเค ครับ
เต้าหู้เลยนะ
เสี่ยวฉวนเสี่ยวฉวน
เสียวชัวเลยเสียวมากวะ
เสียฉวน เอ้ย เสี่ยวฉวน
เสฉวนพอ
เสฉวนโอเคพอ
เส้นแนะนำมันไหนอ่ะให้พี่เขาแนะนำเดี๋ยว
ถ้าลูกค้าที่ชอบกินมากที่สุดก็คือบะหมี่แห้งซี่โครงครับแต่ว่าชอบเป็นผัดก็คือบะหมี่ผัดเซี่ยงไฮ้ครับดึงเส้นสดแล้วก็มาผัดที่ครัวร้อนนี่ครับ
อ่ะ
เอาบะหมี่ผัดเซี่ยงไฮ้ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ เสี่ยวหลงเปาหอมมาก ไม่ได้การแล้วขอกินเลย นี่คือเสี่ยวหลงเปาที่ดีนะคะเขาว่าจะเอาไส้หมู แล้วก็ข้างในเนี่ยจะแบบใส่น้ำซุปเอาไว้กินคู่กัน ตอนหยิบก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ว้าแต่แล้ว ว้าว ข้างในนะคะจะมีน้ำซุปอยู่ นี่ไส้หมู ดีขอแนะนำให้กินคู่กับขิงซอยแล้วก็จิ๊กโฉ่วนิดนึง มันจะไปด้วยกันแบบ อย่างดีงาม ตัวน้ำซุปที่อยู่ในเสี่ยวหลงเปาอ่ะคือกลมกล่อมมาก แล้วก็กินคู่กับจิ๊กโฉ่วกับขิงซอยนี่คือไปด้วยกันได้ดีมากบอกเลย เต้าหู้เสฉวนอันนี้นะคะ ด้วยความที่มันเอาเต้าหู้ไปผัด ซึ่งไอตัวซอสเนี่ยนะคะ มันต้องมีความเข้มข้นระดับหนึ่ง เพราะว่าไอตัวเต้าหู้มันจืด เพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วอ่ะ มันต้องแบบกลมกล่อมกัน ดีอ่ะ อันนี้เราสามารถกินกับข้าวสวยก็ได้ นี่ ก็สั่งมา เพราะว่าจะกินคู่กัน บอกเลยนะว่าอันเนี้ยมาต้องสั่ง เพราะว่า ที่เด็ดเลยค่ะ
อันนี้คือเมนูบะหมี่ผัดเซี่ยงไฮ้นะฮะก็คือเป็นเมนูบะหมี่ผัดที่เมื่อกี้ ตอนเราสั่งปุ๊บเขาก็จะไปทำเส้นสดๆเลยโอ้โหดึงกันแบบ หน้าดำคล้ำเครียด พอดึงเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเส้นไปลวกนะฮะแล้วก็จะเอามาผัด แบบจานต่อจานสดๆให้เรากินกันอย่างนี้เลย
เส้นของ หมี่ผัดนะคะ จะใหญ่กว่าเส้นปกติ เพราะว่าด้วยความที่เป็นหมี่ผัดเนี่ย เวลาผัดออกมาแล้วจะมีความเหนียวนุ่มกว่าบะหมี่ที่ทำเป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่อ่ะจะแบบ หมี่สู้ฟันอ่ะ คือนุ่ม แล้วก็แบบ หนึบหนึบ ตัวที่ทำให้อร่อยแล้วก็หอมขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องมีความผัดที่แบบใช้ไฟแรงในการผัด แล้วก็ทุกอย่างมันจะกลมกล่อมเลย ว้าว อร่อยมาก อันนี้นะคะมันเป็นเมนู recommend ซึ่งเขาจะใช้ผักกาดแก้วผัดตอนไฟแรงๆ แล้วเขาจะเลือกผักที่มีขนาดใหญ่สวย ผัดด้วยความเร็วแล้วก็ไฟแรงๆเนี่ยจะทำให้ผักเนี่ยสดและยังกรอบอยู่นะคะ ส่วนลูกชิ้นกุ้งเนี่ยคือเขาทำจาก กุ้งแชบ๊วยนะคะแล้วก็เอามาสับแล้วก็หั่น แต่ว่ายังได้ความรู้สึกของกุ้งที่เป็นชิ้นๆอยู่ ซึ่งอันเนี้ยที่ร้านอะทำเองนะคะ ลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยเขาเอาไปทอดแล้วมันกลมกล่อมกันพอดีเลย อยากให้ทุกคนมาลองกิน เพราะว่า ความที่ดีชอบก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า แต่ว่ามันก็คือเมนูหนึ่งในดวงใจของดี ซึ่งอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันนะคะ ว้าวได้แล้ว
จีบอะไรอ่ะ
จีบหมูหรือจีบหนูดีคะ โอเคมาต่อของหวาน ว้าวนี่นะคะบัวลอยน้ำขิงที่เราได้สั่งไป ที่นี่ก็คือแป้งบัวลอยเขาอะจะนุ่มมากทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันแบบหยุยหยุยหยุยเลย ปกติถ้ากินร้านอื่นอะไอตัวแป้งมันจะแบบหนา แล้วเวลากินเข้าไปอะมันจะแบบเหมือนเราเคี้ยวบัวลอย แต่เนี้ยเหมือนเราแบบอมแล้วก็กลืนเลย แป้งบางจริง กินแล้วมันแบบเพลินอะมาต้องสั่งอะ
เหมือนอย่างที่ดีๆบอกเลยว่าแบบโอ้โหกินแล้วแทบกลืน ไม่กลืนก็ติดคอป่ะวะ
ไม่ติดเพราะว่ามันนุ่มมาก
โอ้
อิ่มมากเลยค่ะมื้อนี้ ก็ยังไงนะคะฝากร้านติ่งไท่ฝูไว้ด้วยนะคะ ร้านอาหารจีนสไตล์เสฉวน กินดีอยู่ดีครั้งหน้าจะพาไปร้านไหนนี่โปรดติดตามค่ะ แต่ว่ารายการอื่นก็อย่าพลาดนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
เหมือนชอบอะที่อมแล้วก็เกินอะ
บัวลอย